ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทบง พระทรง ศรี พระบาท มงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกือ ลูกเสือ มา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาพของพุทธ วุฒิ ไกร ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ สม สมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยถวยราชไม่คลาด เอ่ย ข้าลูกเสือ